สวัสดีครับ nano ok นะจ๊ะ มาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูไอ้นี่กัน มิตซูบิชิไทรทันนะครับ รถคันนี้มันอยู่ที่จังหวัดนครปฐม นะครับ ก็ ลูกพี่แจ้งมาตั้งแต่เที่ยงนะครับ แต่ผมไม่ได้ดูไลน์นะ ก็ไม่ได้ดูไลน์นะครับ นี่ก็เพิ่งออกไปตอน6 โมงเย็นนะครับ จะเสร็จงานกี่โมงก็ไม่รู้แต่ยังไม่เห็นรถนะ ก็จะไปดูกันนะครับ แจ้งมาเป็นมิตซูบิชิ นะครับไททันตอนเดียวนะครับ มีหลังคาเครื่องเบนซินนะ เครื่องเบนซิน ติดแก๊ส LPG นะครับ แต่ยังไม่รู้สภาพนะ ราคาหลักหมื่นนะครับ ราคาไม่แรง อาจจะมี FC บางคนที่เขาใช้รถ บรรทุกแบบนี้นะครับ ยุคเศรษฐกิจแบบนี้ที่มันแบบว่า ใช้แก๊สนะครับ แล้วมัน ราคามันพูดง่ายๆค่าใช้จ่ายมันเบาลงอ่ะ มันมีคนที่เขาเล่นนะครับ ผมเลยต้องออกไปดูนะครับ เบื้องต้นเขาแจ้งมาเนี่ยสภาพ ก็มีตำหนิบ้างนะครับ แต่ว่า ตามสภาพรถหัวเดียว ผมทำใจไว้ระดับหนึ่งว่ามันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ว่าเขาบอกว่า พอใช้ได้คือพูดง่ายๆครับว่าพอใช้ได้ของพ่อค้าเนี่ยก็ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ว่ามันข้ามว่าเน่ามาแล้วนะครับ ก็เลยต้องไปดูรถกันอีกทีหนึ่งหน้างานนะครับ ว่าสภาพตอนนี้ที่มันอยู่อ่ะมัน50 up หรือว่า50ต่ำ50นะครับ ถ้าเกิน50เราก็เดี๋ยวค่อยไปว่ากันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไงไปเจอกันหน้างานดีกว่า ไปดูกันนะครับมิตซูบิชิไทรทันนะครับ เครื่อง 2.4 เบนซินติดแก๊ส LPG นะ ถ้าใครหาอยู่กำตังไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวรถได้ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูกันหน้างานไป ก็สรุปนะครับ เจ้ามิตซูบิชิไทรทันนะครับ ปี 2011 นะครับ รถมีหลังคาตู้ทึบนะครับ ก็จบนะครับ ได้รถนะครับ ก็คือต้องเอานะครับ รถราคาแบบนี้นะครับ รถราคาหลักหมื่น นะครับ แต่รถยังไม่ล้างนะครับ รถมาตี turn หน้าเต็นท์ นะครับ รถบางๆเดิมๆนะให้ดูสีรอบตัวก่อน นะครับ หลังคาเป็นตู้ทึบนะ ใครหาส่งของอยู่ผมว่าโอเคอยู่นะ พอได้นะครับ ปี 2011 นะครับ ไมล์ดำแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆก่อน ตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วนะครับ ยางเยิงก็ยังพอได้อยู่นะครับ ตู้ทึบก็ประมาณนี้นะครับ นี่ภายในผมว่าน่าจะมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ คือมืดแล้วเบาะมีเปลี่ยนผ้ามานะครับ ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ ของรถหัวเดียวเนาะ เรือนบงเรือนไม้ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับไม้วิ่งมา200,000กว่าโลนะครับ ตัวนี้เป็นไม้ดำแล้วนะถ้าเป็นปี 2010 หรือว่าอะไรพวกนี้ตัวแรกจะเป็นไม้น้ำเงินอยู่ นะครับ เป็นแก๊ส LPG นะครับ แผงประตูถือว่าค่อนข้างดี เดี๋ยวเราไปล้างไปฟอกนะครับ ไปชงงานนะครับ ก็จะถือว่าดีขึ้นนะครับ ซอกเซิร์กประตูเดิมอยู่ นะ นี่นะครับ ตัวนี้ตัวบอกลมนะครับ ตัวนี้บาร์โค้ดนะครับ ซุ้มสวยนะ รถไม่มีโดนหนักนะครับ ตามสเต็ปเรานะครับ โซนหน้าไม่แตกนะครับ พวงมาลัยเดิมนะครับ แล้วซีดีนะครับแห้งๆนะครับ ก็พอได้นะครับ นี่ซุ้มซ้ายนะครับ ถือว่าสวยนะครับ ก็ถือว่าได้อะรถไม่โดนหนักนะครับ นี่บอกเขานะครับ คอนโซลหน้านะครับ วิทยุยังเป็นวิทยุเดิมอยู่เลยนะครับ อันนี้ไปล้างไปฟอกเอานะครับ แผงหลังก็ถือว่าโอเคนะครับ ถ้าล้างแล้วมันก็จะดูสะอาดหน่อยนะครับลดราคาแบบนี้นะครับ แผงหลังคาก็พอได้นะครับ ไม่สกปรกมากนะครับรถวิ่งมาไม่เยอะนะครับ200,000 กว่าโลนี่ถ้าเป็นรถหัวเดียวถือว่า ไม่เยอะนะครับ อันนี้แผงประตูด้านนี้นะครับ ด้านคนนั่งก็ยังถือว่าโอเค ไม่แตกไม่บวม แต่มีเลอะเทอะบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับรถส่งของ นะครับ ก็ยังวิ่งได้อีกนานนะครับ เดี๋ยวอย่างนี้แล้วกัน ตอนนี้มันมืดแล้วนะครับ ผมก็ ถ่ายก็มองไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังไง เดี๋ยวผมรีวิวให้ดูอีกทีดีกว่านะครับทำไมผมถึงซื้อรถคันนี้นะครับ ก็มันก็มีเหตุผลด้วยหนึ่งด้วยราคาด้วยนะครับสองมี ในราคานี้มีแก๊ส LPG แล้วนะครับ ถ้าเป็น NGV ผมจะไม่ซื้อนะครับ ตัวนี้เป็น LPG แล้วนะครับ แล้วก็เพิ่งติดแก๊สเพิ่งติดมาได้ไม่นานนะครับ พวกหม้อต้มอะไรพวกนี้ยังเป็นของใหม่อยู่ ก็ถือว่าโอเคนะราคาแบบนี้นะครับ คนหาถ้าใครหานะครับ รถ ราคาหลักหมื่นนะครับ แล้วไว้ทุกของนะครับ ผมว่ามันก็พอได้อยู่นะ เพราะว่า หลังคาตู้ทึบเนี่ย นะครับ เวลาไปซื้อนะครับ ก็เป็นหมื่นนะครับ แต่ว่า เราไม่ถอดออกนะครับ ก็ต้องขายไปแบบนี้นะครับ นี่ถ้าช่วงน้ำมันแพงๆซื้อไม่ได้นะครับลดราคาแบบลดราคาหลักหมื่นแบบนี้นะครับ พูดถึงช่วงน้ำมันพีคๆแล้วที่มันแบบว่าน้ำมันดีเซลราคาสูงๆแล้วก็ ช่วงที่ว่ารถแก๊สกำลังมาเนี่ยผมบอกให้เลยนะ มีแต่คนหาแล้วรถ เบนซินนะครับกระบะเบนซินน่ะออกมาเพื่อการนี้เลยนะครับออกมาเพื่อติดแก๊สเลยนะครับ รุ่นนี้ก็ออกมาก็จะเป็นแก๊ส CNG ก่อนนะครับเป็นแก๊ส CNG นะครับติดแก๊ส CNG มาจากโรงงานก่อนนะครับแล้วส่วนใหญ่แก๊ส CNG ก็จะมีปัญหานะครับแล้วก็ค่อยเอามาเปลี่ยน นะครับเป็น LPG นะครับ ก็คันนี้เปลี่ยนเป็น LPG แล้วนะครับคนเอาไปใช้ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่แล้วก็ซ่อมง่ายนะครับอุปกรณ์มันก็ไม่แพง นะครับอุปกรณ์พวกเกี่ยวกับแก๊สพวกเครื่องอะไรพวกนี้มันไม่จุกจิกมิตซูเนี่ยนะครับแล้วราคาแบบนี้ผมว่าพอไปได้นะครับก็ไม่รู้นะผมว่ามันพอไปได้ราคาหลักหมื่นนะครับราคามอไซค์ นะแล้วยังไงเดี๋ยวไปรีวิวที่บ้านกันอีกทีดีกว่านะคลิปนี้ก็เดี๋ยว เอาไว้ประมาณนี้ดีกว่านะเดี๋ยวขากลับอาจจะมีถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งช่วงวิ่งนะครับวิ่งกลับอะไรแบบเนี้ยนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณเนี้ย นะครับมันก็ออกมาซื้อมิตซูบิชิไทรทันก็ เท่ากับได้รถกลับบ้านแล้วกันประมาณนั้นดีกว่านะครับก็คลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับที่แบบว่าออกไปซื้อรถกันเดี๋ยวชงรถเดี๋ยวมีถ่ายให้ดูว่าเราทำอะไรบ้างนะครับจะเก็บทำอะไรกันบ้างรถคันนี้มายังไม่ได้ล้างเลยนะครับลูกพี่ยังไม่ได้ล้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปล้างทำกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันเอาไว้นะครับหลักเราออกมาซื้อรถแล้วก็พากันมาดูกันอย่างนี้นะครับดูลักษณะรถนะครับเครื่องผมยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับห้องเครื่องก็พอโอเคไม่น่าเกลียดนะครับเพราะว่ามันมืดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ nano ok นะจ๊ะสวัสดีจ้า นี่นะครับก็เป็นมิตซูไทรทันนะครับที่ไปซื้อตอนเดียวนะครับ ได้รถกลับบ้านนะครับรถขับดีนะครับขับค่อนข้างดีนะครับเครื่องก็ ความร้อนปกตินะครับ นี่นะครับ รถก็วิ่งปกตินะครับช่วงลงช่วงล่างก็ถือว่าโอเคพอได้นะครับในราคาประมาณนี้ นะครับ กำลังขับกลับบ้านนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับรถมันต้องดูสภาพก่อนนะครับบางทีเขาแจ้งราคามาเนี่ย เราก็ดูสภาพเบื้องต้นก่อนนะครับว่ามันพอได้ไหมนะครับถ้าพอได้ก็ เอานะครับเพราะรถชั่วโมงนี้นะครับ ผมก็บางทีรถมันได้มาอืดๆมันมีอยู่ช่วงหนึ่งมันอืดๆไปบางทีเราไม่ซื้อ นะครับมันก็ ไม่ได้รถนะครับเพราะฉะนั้นบางที ผมก็เลือกรถนะ ผมเป็นคนเลือกรถบางทีเลือกเอาที่มันสภาพที่มันใกล้เคียงอ่ะ ถึงมันจะเป็นแบบว่า รถเก่านะครับคันไม่กี่หมื่น แต่ว่าบางทีก็ หาสภาพที่มันใกล้เคียงนะครับ แล้วก็สมราคา อย่างคันนี้ก็คือ จะพูดไงดีผมเห็นตู้ทึบมันอะตู้ทึบมันเวลาไปซื้อใหม่ก็ใบหนึ่ง ผมว่าสั่งทำก็ใบเป็นหมื่นอะตอนนี้ไปซื้อเขาก็หลายพันแหละ นะ มันก็คงหลายพันนะครับ มันมีมาก็เป็นข้อดีผมไม่มานั่งถอดออกนะแต่แรกว่าจะถอดไม่ถอดดีกว่า เหนื่อยมันหนักนะครับว่าสู้ให้คนที่เขา หารถตู้ทึบอะจะใช้ตู้ทึบจริงๆเอาไปดีกว่านะครับ แต่ข้อดีของมันก็คือมันใส่แก๊ส LPG ไปแล้วอันเนี้ยที่ผมชอบนะครับ อันนี้ที่ผมชอบ ก็คือแก๊ส LPG อ่ะมันจะดีกว่าแก๊ส NGV นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ รถรุ่นเนี้ยออกมามันจะเป็น CNG มาก่อนนะครับ พอ CNG มาส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมาเปลี่ยนนะครับเป็น LPG นะครับ เพราะ LPG อ่ะมันจะดูแลรักษาง่าย แล้วก็เครื่องก็จะไอ้นี่กว่า จะเสถียรกว่านะครับ แล้วก็แก๊สก็หาเติมง่ายกว่านะครับคันนี้มันมีมาแล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ อาชีพพ่อค้านะครับ ก็ช่อง nano ok นี่ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ หลายคนอยากเป็นพ่อค้า บอกผมก็แจกทรงพ่อค้าไปแล้วนะว่าต้องแบบว่ายังไงอะ ชงรถเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันหนึ่งเลยคือตอนนี้อย่างที่ผมออกมาทีแรกเนี่ยผมออกจากบ้านมา6 โมงตอนนี้มันทุ่มกว่าแล้ว นะจะ2 ทุ่มแล้วผมกำลังจะกลับบ้านกันนะครับเดี๋ยวเพิ่งออกจากนครปฐมนะ ก็เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับบางที เขาโทรมาหรือว่าเขาแจ้งรถมาตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่มืดหรือว่า6 โมงแล้วเนี่ยจะไม่ดูรถกัน นะครับถือว่า รุ่นใหญ่สมัยก่อนเขาจะสั่งไว้เลยว่า เขาหลัง6 โมงหรือโพเพเขาไม่ดูรถกันเพราะว่ามันดูแล้วมันดูยากนะครับ แต่หลังๆเนี่ยพ่อค้าเยอะจัดนะครับพ่อค้าเยอะมากแย่งกันซื้อเที่ยงคืนยังซื้อกันอยู่เลย นะครับบางทีกินเหล้ากันอยู่ยังขายรถกันได้เพราะฉะนั้น ผมก็เลยกำลังจะบอกว่ามันตอนนี้ต้องเอากับเขาด้วยแล้วก็มันไม่ซื้อก็ไม่ได้นะครับ แต่ก็ซื้อกับพ่อค้าที่เขา ไว้ใจได้นิดนึงบางทีรายงานมาเราไปแล้วมันขมุกขมัวเงี้ยอย่างน้อยมันยังมีเขาเรียกอะไรอ่ะ อย่างน้อยยังพอจะเชื่อใจกันได้อะไรประมาณนั้นแต่ก็ นะเราก็ต้องดูด้วยตาเราเองด้วยนะครับดูด้วยตาเราเองด้วยนะครับก็คันนี้ก็ถือว่า ในสายตาผมกับราคานะก็ถือว่าผ่านนะครับก็เดี๋ยวไปเก็บไปล้างกันนะครับเก็บงานชงรถกันนะครับแต่ว่าจะเดินออกมาราคาไหนยังไงนี่ก็ ก็ อีกเรื่องหนึ่งนะนี่มันมืดจริงๆแต่ภายในก็พอได้นะนี่วิทยุเดิมติดรถเลยนะ แอร์เย็นเพียงพอนะแต่ผม เวลาผมซื้อรถมาใหม่ๆผมจะไม่เปิดแอร์เนาะ ไม่ใช่ว่าผมกลัวเปลืองน้ำมันเปลืองอะไรนะคันนี้มันมีแก๊สอยู่แล้วแต่ว่านะ โควิดผมก็จะไม่เปิดแอร์เปิดกระจกเอานะครับแล้วก็ทิ้งรถไว้ประมาณสักวันสองวัน นะครับแล้วก็มาเก็บทำนะครับไอ้รถคันนี้ก็กว่าจะได้เก็บได้ทำก็นู่นแหละพี่ นะก็คงจะ น่าจะเป็นวันจันทร์ไปเลยนะครับหรือไม่ก็วันอังคารแล้วแต่ลมแล้วทีเนี้ยนะ ก็สรุปเลยนะครับก็ได้รถมานะครับแต่ผมพูดปิดคลิปไปแล้วนะครับก็อันนี้ก็ เอามาถ่ายให้ดูว่ารถเราขับกลับบ้านได้จริงนะครับก็ขับกลับดูว่ามันมีอะไรให้น่าใจนี่ไหม นะครับก็มีน้ำมันยังไม่ได้เติมนะครับแต่รถคันนี้มันใช้แก๊สนะครับเมื่อกี้ไปเติมแก๊สมา ก็ใช้แก๊สได้ปกตินะครับก็ นะแล้วไงก็ติดตามรถคันนี้เดี๋ยวชงออกมาแล้วจะราคาเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็ติดตามต่อไปนะครับคลิปหน้านะครับคลิปหน้าค่อยว่ากันนะครับก็เดี๋ยวจะมีชงรถตรงไหนยังไง ก็ ติดตามกันไว้นะครับก็หรือว่าจะมีไปซื้อรถกันอีกหรือว่าอะไรกันอีกก็นะ ก็ว่ากันไปเลยนะครับก็ดูกันช่องนี้นะครับ nano ok used car นะจ๊ะฝากไว้อีกช่องหนึ่งไว้ในอ้อมใจด้วยนะจ๊ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเอาไว้ก่อนนะครับมีรถคันไหนถูกใจเข้าตาก็โทรมาคุยกันนะคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจะเจอ จนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าลิ้นรัวและหิวข้าวนะครับ นะจ๊ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't.